สวัสดีครับ AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่ ผม Alpha Team วันนี้จะพาไปเก็บเมล็ดน้ำเต้ากันครับ เอาไว้ใช้ผสมทำน้ำเต้าฟื้นพลัง เริ่มเกมมาเพื่อนๆจะฟื้นพลังได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าองค์ชายให้เรามาให้น้ำเต้าเรามาแค่ขวดเดียวนะ ทำให้เราเล่นยากมากๆเลย ต้องไปหาเก็บไอ้เมล็ดน้ำเต้าที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ เพื่อเราจะได้เอาไปให้เอมะหมอยาของเราครับ เขาจะทำน้ำเต้าไว้ให้เราใช้ฟื้นพลังนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเก็บได้ครบทุกอันตามที่ผมบอกเนี่ย เราจะมีน้ำเต้าไว้ใช้ฟื้นพลังมากถึงสิบครั้งเลยนะครับ พอใช้เหลือๆเลย โดนตีทีก็กดใช้ทีนะ ไอ้เมล็ดน้ำเต้าในเกมนี้มีทั้งหมดเก้าอันนะครับ ไปลุยกันเลย อันแรกจะอยู่ที่เมืองรอบปราสาทอาชินะ ให้เราเลือกไปที่ประตูเข้าปราสาทรอบนอกนะครับ มาถึงเราก็เดินเลาะภูเขาทางซ้ายมือ ดึงเชือกขึ้นหลังคาไปตุ๋ยนายพลนาโอโมริเลยนะครับ จัดการเขาไปก่อนหนึ่งชีวิตแล้วก็หาทางเอาชนะเขาให้ได้นะ เราจะได้เมล็ดน้ำเต้ามา เม็ดที่สองจะอยู่ที่เมืองรอบปราสาทอาชินะ แล้วเราก็เลือกไปที่บันไดประตูเสือนอกปราสาท ก่อนจะมาตรงนี้ได้เราต้องจัดการไอ้ยักษ์แดงของเราก่อนนะครับ จากจุดเซฟตรงนี้เนี่ยเราก็เดินตรงไปเลยครับ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นบ้านไป แล้วเลี้ยวซ้าย ของที่เราต้องการจะกองอยู่กับพื้นเลยครับ นี่ไง เจอแล้ว เม็ดที่สามจะอยู่ที่เมืองรอบปราสาทอาชินะ ให้เราเลือกไปที่ประตูใหญ่นะ ก่อนจะมาถึงเซฟตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องจัดการบอสเกียวบุโอนิวะก่อนนะครับ ให้เราวิ่งย้อนไปด้านหลังนะครับ จากจุดเซฟเนี่ยวิ่งย้อนไปเลย แล้วก็วิ่งตรงยาวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงขึ้นบันไดไปแล้วเลี้ยวขวา เดินอ้อมบ้านไปทางขวา เราจะเจอร้านค้านะครับ ในร้านเนี่ยมันจะมีเมล็ดน้ำเต้าขายอยู่ ในราคา หนึ่งพัน เซนนะ อ่ะ ไปเม็ดต่อไปเลย เม็ดที่สี่ จะอยู่ที่หน้าปราสาทอาชินะนะครับ ให้เราเลือกไปที่ปราสาทหลักอาชินะ จุดนี้เราต้องล้มบอสวัวไฟก่อนนะครับ ถึงจะมาได้ เดินเข้าประตูไปเลยครับ ดึงเชือกขึ้นหลังคาทางขวา หันไปทางขวามันจะมีที่ดึงเชือก ไปตามทางบนหลังคานะครับ แล้วเรามองลงมาเราจะเจอพ่อค้าคนหนึ่งนั่งอยู่ เราก็โดดลงไปคุยกับเขาเลยนะ เขาจะให้เรากำจัดทหารแถวๆนั้นน่ะ เราก็โดดข้ามหัวเขาไปเลย ตรงนั้นมันจะมีทหารอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดนายนะครับ แล้วก็หมาด้วย หนักเอาการอยู่เลยนะ เนี่ยผมสู้ผมก็ตายเลยเนี่ย สู้ไม่ไหวเลย พอเรากำจัดได้หมดให้กลับไปคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาจะให้บันทึกเหยี่ยวราตรีมา พอได้มาเราก็วาร์ปกลับวัดร้างได้เลยครับ พอกลับมาถึงเราจะเจอเขานั่งขายของอยู่ ในร้านก็จะมีเมล็ดน้ำเต้าขายในราคา สองพัน เซน เม็ดที่ห้าจะอยู่ที่ปราสาทอาชินะ เลือกไปที่ปราสาทหลักอาชินะเหมือนกันนะครับ คือเม็ดที่ห้ากับเม็ดที่สี่เนี่ยจะใช้จุดเริ่มที่จุดเดียวกัน เดินเข้าประตูไปแล้วก็ดึงเชือกขึ้นหลังคาเหมือนเดิมเลยครับ แต่อันนี้เราจะ หาทางไปที่ปราสาทหลักด้านบนนะ เราไม่ต้องเดินไปตามทางตรงนะครับ ให้เราพยายามดึงเชือกแล้วก็วิ่งไปตามหลังคาครับ วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะ อะไรจะมาให้เราวิ่งผ่านไปเลย วิ่งไปเรื่อยๆจนเราเจอหน้าต่างนะครับ ดึงเชือกขึ้นไปเราจะเจอจุด save ให้รีบ กด save ไว้ก่อนเลยนะครับ เผื่อเราตายระหว่างทาง แล้วใกล้ๆตรงนั้นจะมีหีบสมบัติ เปิดมาเราก็จะเจอเมล็ดน้ำเต้านะครับ นี่ไง ไปต่อกันเลยครับ เม็ดที่หกจะอยู่ที่วัดเซมโปจิ เลือกไปที่หัวข้อแรกเลยนะ เราจะมาที่นี่ได้อะให้เราวิ่งจากคุกล้างมานะครับ มาถึงก็วิ่งไปวิ่งตรงไปตามทางได้เลยครับ ไม่ต้องสนใจหลวงพี่นะ วิ่งไปเรื่อยๆจะเจอบ้าน ให้เราดึงเชือกขึ้นไปบนขื่อบ้าน แล้วกระโดดเข้าหน้าต่างครับ กดกระโดดสองชั้น เดินไปตามทางเรื่อยๆ เราจะเจอของที่เราต้องการ ตกอยู่กลางวงล้อมหลวงจีนเลยนะครับ นี่ไง เจอแล้ว เก็บได้แล้วก็โกยเลยนะ ไปต่อเลย เม็ดที่เจ็ดจะอยู่ที่ก้นบึ้งแห่งอาชินะ เลือกไปที่หมู่บ้านมิบุนะครับ เราต้องจัดการบอสในตาอสรพิษชิราฮากิก่อนนะ ถึงจะมาที่นี่ได้ จากจุด save นี้ให้เราวิ่งตรงไปตามทางนะครับ ผ่านบ้านไปเรื่อยๆ จะเจอเมล็ดน้ำเต้าตกอยู่ตรงต้นไม้ที่คนกำลังสักการะอยู่นี่ไงครับ หยิบแล้วก็หนีเลยนะครับ เพราะว่าเราวิ่งผ่านศัตรูมาหลายตัวเหลือเกิน เม็ดที่แปดอยู่ที่หุบเขานรกครับ เลือกไปที่หุบเขาใต้ศาลเจ้าได้เลย เราต้องวิ่งผ่านศาลเจ้างูเผือกตามทางมาเรื่อยๆถึงจะเจอจุดเซฟจุดเนี้ย วิ่งตรงไปตามทางเลยนะ แล้วดึงเชือกข้ามฝั่งไป ทางขวา แล้วเลี้ยวซ้ายดึงเชือกข้ามไปอีกฝั่ง โดดขึ้นเขาทางซ้ายแล้วไปตามทาง จนเจอค่ายบนภูเขาครับ ระวังพวกที่ยิงปืนด้วยนะ ถ้าเราโดดช้าเนี่ยเราอาจจะโดนยิงร่วงร่วงเหวได้เลย พอเราเจอแคมป์แล้วก็เดินเข้าไปเลยครับ นี่ไงของที่เราต้องการ เม็ดสุดท้ายหรือเม็ดที่เก้าครับ จะอยู่ที่ศาลเจ้ามินาโมโตะนะ เลือกไปที่ศาลเจ้าพระราชวัง เราต้องจัดการบอสนักรบสงตัวจริงก่อนนะครับ ถึงจะมาที่นี่ได้ มาถึงก็เดินตรงเข้าบ้านไปเลยครับ พอเราเดินเข้าไปกลางบ้านแล้วให้เราเลี้ยวขวา เดินตรงไปอีกนิดนึง เราก็จะเห็นหีบสมบัติวางอยู่ขวามือครับ ข้างในก็จะมีเมล็ดน้ำเต้าเม็ดสุดท้ายซ่อนอยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายเลยใช่ไหมทีนี้ ถ้าใครลืมเก็บตรงไหนก็ค่อยๆดูตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ time stamp ไว้ให้ดูด้านล่าง จะได้หาดูกันง่ายๆนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานำเทคนิคดีๆมาบอกต่อด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มาไม่ถูกหรือหาไม่เจอเนี่ย โพสต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีทีมงานมาตอบให้ครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ